สวัสดีครับ ชาวราศีตุลครับ มาดูกันว่า แผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้านะครับ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ จะเป็นอย่างไร จักรวาลมีข้อความมี message อะไรที่จะส่งถึงคุณบ้างนะครับ ก็มาดูกัน ชาวราศีตุลครับ วันที่ที่ผมลงให้เป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ก็ถ้าคุณยึดโหราศาสตร์ไทยเนี่ยนะครับ วันที่มันอาจจะไม่ได้ตรงกันนะครับ แต่ถามว่าดูได้ไหมก็ดูได้ นะครับ ดูได้ ดูเป็นแนวทางนะครับ ให้กับคุณเท่านั้น เป็นแผนที่ชีวิตให้กับคุณนะครับ เหมือนชื่อคลิปเลย ก็มาดูกัน ชาวราศีตุลครับ ขอดูหน่อยแผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้าครับ จะเป็นอย่างไร มี Seven of Coins การเฝ้ารอบางสิ่งบางอย่างนะครับ รอได้รับผลลัพธ์ ได้รับกำไรนะครับ พลังงานของธาตุดินแสดงออกถึงความมั่นคง ความอุดมสมบูรณ์นะครับ The Emperor ครับ ในตำแหน่งการเงิน คืออะไร คือหน้าที่ความรับผิดชอบการบริหารจัดการการเงินนะครับ หรือ กระแสเงินสดมันจะมาจากความสามารถนะครับของตัวคุณ คุณบางคนอาจจะเป็นเจ้าของกิจการหรืออยู่ในตำแหน่งที่สูง การเงินของคุณก็อาจจะมาจากเงินตำแหน่งปรับตำแหน่งเลื่อนขั้นอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือบางคนรับราชการนะครับ ก็คืออยู่ในเขาเรียกว่าไม่มีความน่าเป็นห่วงในเรื่องราวของการเงินนะครับ มี Ten of Swords ครับ ถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงมุมมอง ไอเดีย วิธีคิดใหม่ๆแล้วครับ วิธีคิดเดิมๆมันอาจจะไม่ได้แล้วนะครับ Two of Swords ครับ การตัดสินใจเลือกเส้นทาง King of Cups ครับ อืม Ten of Coins ครับ ความมั่นคงทางการงาน งาน กระแสเงินสดจากการทำงานของคุณ งานที่คุณทำเป็นรูทีนประจำประจำอยู่ตรงนี้แหละนะครับ มันจะนำมาซึ่งเงิน เงินจะมากจะน้อยมันขึ้นอยู่กับอาชีพแล้วก็การทำมากทำน้อยของคุณด้วยนะครับ ชาวราศีตุลแผนที่ชีวิตในปีหน้า บางคนนะครับ King of Coins เนี่ยไม่ว่าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผมมองว่ามันมีแนวโน้มของ คนดีๆที่จะเข้ามา partner นะครับ ตรงนี้คือ partner หุ้นส่วนนะครับ เพื่อนทำงาน เพื่อนชวนลงทุนนะครับ หรือโอกาสดีๆที่จะมีคนหยิบยื่นให้กับคุณ เป็นคู่ที่เข้ามา support สนับสนุนคุณก็ได้ หรืออย่างหนึ่งนะครับ ความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มีการ support หรือเป็นเขาเรียกว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะคุณจะได้รับการ support จากพลังงานของผู้ชายใช่ไหมครับ ได้รับสิ่งดีๆจากผู้ชายนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายอ่ะมันเหมือนกับว่าคุณเปย์ผู้หญิงก็ได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับ ที่ไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์เนาะคนโสดมันอาจจะเป็นในลักษณะของ เอ่อการ การโสดอย่างมีความสุขการเปย์ตัวเองอยู่คนเดียวก็ได้ครับ ฉันมีเงินนะครับ ฉัน ฉัน ฉันมีความสุขอะไรแบบนั้น หรือบางคนอาจจะเป็นการเฝ้ารอความสัมพันธ์ ที่อาจจะเข้ามาก็ได้นะครับ Two of Cups ครับ ชาวราศีตุล ทิศทางพลังงานโทนพลังงานเนี่ยต่างจากชาวราศีกุมมากๆ ชาวราศีกุมเนี่ยเป็นพลังงานดูแบบตึงเครียดนะครับ ไพ่ดาบอะไรแบบนี้ขึ้นมาเยอะมากๆ งานนะครับ ดู ดูเหมือนการงานของคุณนะครับ เขาเรียกว่าบรรยากาศในการทำงานดี เพื่อนร่วมงานดี เจ้านายดีอะครับ คุณภาพชีวิตในการทำงานดีมากๆ คุณบางคนอาจจะทำงานที่ต้องแบบเจอลูกค้า เจอผู้คน เซลล์ขายอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่เจอลูกค้าเยอะๆ ต้องบอกว่าลูกค้า support ลูกค้าสนับสนุนคุณมากๆเลย ในเรื่องราวของการงานนะครับ เนี่ยครับ เงินมาอีกละ บางคนอาจจะเป็นการแบบมองหากู้ยืมเงินนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณนะครับ ว่าจะไปกู้ยืมเงินเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็ King of Swords ใต้สำรับของคุณคือ Ten of Cups ต้องบอกว่าในปีหน้าแผนที่ชีวิตของชาวราศีตุลเนี่ยดูดีมากๆ คุณจะมีโอกาสการเติบโตหรือคุณอาจจะมีโชคหรือได้การที่คุณเฝ้ารออะไรบางอย่างอ่ะคุณจะได้ บางคนเป็นการเฝ้ารอเงินนะครับ การลงทุนทางการเงิน เงินปันผล เงินตำแหน่งนะครับ เงินโบนัสนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นการเฝ้ารอของโอกาสที่อาจจะเข้ามาของความสัมพันธ์ ความรัก นะครับ คุณจะได้นะครับ เนี่ย เพราะว่า Ten of Cups คือโทนพลังงานคือความสุข คุณจะได้รับสิ่งนั้นนะครับ แล้วก็ Seven of Cups เนี่ย พลังงานดีมากนะครับสำหรับชาวราศีตุลในปีหน้าแผนที่ชีวิตของคุณ งานดูมั่นคงนะครับ มั่นคงจากอะไร มั่นคงจากตัวคุณได้ด้วย กระแสการเงินดีนะครับ บางคนเนี่ยอาจจะมีในเรื่องราวของการไปลงทุนทำธุรกิจด้วยกันนะครับ กับคนรักกับครอบครัวก็ได้นะครับ Ten of Swords ขึ้นมาในตำแหน่งที่สาม มันคือเปลี่ยนวิธี นะครับ วิธีเดิมๆอาจจะไม่ได้ในธุรกิจในงาน นะครับ มันอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่ เพราะว่ามันมาอยู่ในตำแหน่งของ คำพูดการสื่อสารไอเดียความคิดนะครับ มันอาจจะมีแบบถึงเวลาต้องใช้ความคิดใหม่ๆ ถึงเวลาต้องลงทุนในตัวเองในองค์ความรู้ใหม่ๆ ก็ได้องค์ความรู้แบบเดิม การลงทุนแบบเดิม การทำงานแบบเดิม มันอาจจะต้องเปลี่ยนอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ดูแล้วมันเป็นแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีสำหรับบางคนมันมีความลังเลในเรื่องราวของการตัดสินใจเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเรื่องอะไรนะครับ แต่ถ้าบางคนรู้สึกว่าบรรยากาศที่บ้านไม่ดี โทนพลังงานที่บ้านไม่ดี มันก็คือการปรับเปลี่ยนเคลียร์พลังงาน บางคนกำลังตัดสินใจจะออกจากบ้านไหมนะครับ ไปอยู่ที่อื่นดีไหม เพราะว่าอยู่ที่บ้านแล้วมันรู้สึกว่าไม่ดีเลยอะไรแบบนี้สำหรับบางคนนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเลือกเส้นทางอย่างไรแล้วแต่คุณเลยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเปลี่ยนแล้วมันทำให้คุณมีความสุขขึ้น คุณก็เปลี่ยนได้อะไรประมาณนี้นะครับ คุณกำลังมีไอเดียนะในปีหน้าเนี่ย ไอเดียเยอะแยะมากมายที่คุณอยากจะทำนะครับ มันเป็นปีของการเป็นผู้นำอย่างแท้จริง เป็นปีแห่งความสุขอย่างแท้จริง เป็นปีแห่งความอุดมสมบูรณ์หรือความสำเร็จในทุกๆด้านของคุณอย่างแท้จริงเลยนะครับ เริ่มจากการเปลี่ยนวิธีคิดสักนิดนึงนะครับ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยน mindset อะไรบางอย่างสักนิดนึง คือถ้า mindset ของคุณดีอยู่แล้วอ่ะ มันนำทางชีวิตของคุณดีแน่ๆ แต่ถ้าคุณมี mindset ที่มันเป็นแบบด้านลบอ่ะ คุณอาจจะต้องเปลี่ยนมัน ทำไมผมถึงเน้นย้ำเรื่อง mindset เพราะว่า ผมมองว่า mindset ของเราอ่ะ มันคือสิ่งที่พาเราไปสู่ชีวิตแบบนั้นจริงๆอะครับ อืม ในลักษณะประมาณนี้นะครับ สำหรับบางคนมันมีการเปลี่ยนแปลงการเดินทางระยะใกล้ๆเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ เดินทางในจังหวัดใกล้ๆในประเทศใกล้ๆนั่นเอง ในเรื่องราวของแบบรูทีนการทำงานของคุณมันก็เป็นวงจรเดิมๆนะครับ แต่มันก็คือคุณโอเคกับมันคุณ balance มันได้ครับ part การใช้ชีวิต part การทำงานรู้ว่าจะต้องสมดุล balance ของตัวเองอย่างไรนั่นเอง แล้วก็นะครับสำหรับบางคนเนี่ยมันอาจจะเป็นในลักษณะของการไปมีแนวโน้มของการกู้ยืมเงินเกิดขึ้นมาก็ได้นะครับ เพื่อไปลงทุนเพื่อไปต่อยอดอะไรบางอย่างให้กับตัวเอง ในงานดูดีมากๆ งานสำหรับบางคนก็คืออาจจะเป็นงานเพื่อสังคมมากขึ้น ทำงานที่มีผู้คนเห็นถึงศักยภาพความสามารถของตัวคุณมากขึ้น ใครทำงานสื่อออนไลน์อะไรแบบนี้ก็อาจจะมีความโดดเด่นนะครับ เติบโตขึ้นมามากขึ้น ผู้ติดตามมากขึ้นนะครับ ลูกค้าเข้ามามากขึ้น มีสปอนเซอร์อะไรแบบเนี้ยเข้ามาก็ได้ ต้องบอกว่าในในปีหน้านะครับ ภาพรวมพลังงานของคุณกระแสการเงินของคุณจะไหล flow มากขึ้นนะครับ มันมีมันมีเงินเข้ามาแหละ มันก็ต้องมีเงินออกไปเพื่อใช้จ่ายอะไรบางอย่างของคุณนะแต่คุณรู้สึกว่าเออคุณจัดการได้ คุณไม่ได้รู้สึกว่ากังวล เพราะว่าเหมือนคุณมั่นใจแล้วครับว่าคุณต้องจัดการที่ตรงไหนนะครับ แต่มันก็จะมีความอยากแบบเฮ้ยฉันอยากซื้อเสื้อผ้าใหม่ๆ ฉันอยากซื้อเครื่องประดับแต่งองค์ทรงเครื่องตัวเองให้ดูดีนะครับ คุณมีความติดหรูอยู่ในตัวเองอยู่เหมือนกัน ตรงนี้ก็ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบริหารจัดการนะครับ ตรงนี้อย่างไรแค่นั้นเลยนะครับ โทนพลังงานเนี่ยขึ้นมาในแนวนี้นะครับ ใน part ของจิตวิญญาณเนี่ย King of Swords ขึ้นมาคือ มันมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะต้อง ใช้ตรรกะเหตุและผลนะครับ ควบคู่กันกับในเรื่องราวของ ความรู้สึกของคุณกำลังบอกอะไร ความรู้สึกของคุณกำลังนำทางคุณไปในทิศทางไหนอะไรแบบนั้นเองนะครับ มีความแบบ เขาเรียกว่ามีความตึงเครียดอยู่ในในตัวเองสูงเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นความเครียดจากงานหรืออะไรก็ตามแต่ มันมันมีเรื่องราวดีๆเข้ามาโอกาสการเติบโต โอกาสการได้รับตำแหน่งอะไรแบบนี้เข้ามา บางคนทำงานนะครับที่ มีโอกาสนะครับที่ไปนั่งในตำแหน่งที่อัพขึ้นก็ได้อัพเงินเดือนนะครับขึ้นก็ได้ในลักษณะประมาณนี้สำหรับการเรียนนะครับ ผมมองว่าคุณก็จะได้ ไปอยู่ในสถาบันหรือที่ที่คุณแบบ ตั้งเป้าไว้นะครับ ขอดูเพิ่มเติมนะครับว่าปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ชาวราศีตุล progress ครับ ความคืบหน้า เนี่ยมันมี มันเขาเรียกว่ามันมี step ของการเติบโต มันมี step ของชีวิตของคุณนะครับ ความคืบหน้าอะไรบางอย่าง บางคนทำงานเกี่ยวกับธนาคาร บางคนเป็น interior design บางคนทำงานจัดสวนออกแบบ บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามองลู่ทางการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือ จะซื้อคอนโดไปกู้ซื้อคอนโด ซื้อบ้าน ซื้อรถสิ่งของชิ้นใหญ่ๆ อะไรแบบเนี้ย คุณมีเงินนะครับ แต่นั่นแหละมันก็คือการสร้างหนี้เพิ่มแต่หนี้ตรงนี้อยากให้คุณมองว่าคุณได้อะไรจากหนี้ตรงนี้นะครับ คุณได้รถคุณได้บ้าน มีการเข้าสังคมมากขึ้นงานของคุณ มันเหมือนกับว่างานของคุณอะต้องเข้าสังคมมากขึ้น พบเจอผู้คนมากขึ้น พบปะมากขึ้น อาจจะเป็นงานเซลล์งานขาย แต่ผมมองว่าทุกๆอย่างมันก็คืองานเซลล์งานขายใช่ไหมครับ อืม แต่นั่นแหละนะครับ มีการเข้าสังคม มีคนสนใจคุณมากขึ้น มีเสน่ห์แรงดึงดูด ขอดูอีกหนึ่งใบครับ ความใจดี เหมือนเขาเรียกว่ามีเมตตามหานิยมแล้วกันนะครับ มีเมตตามหานิยม คุณผู้หญิงก็อาจจะมีแรงดึงดูด ผู้ชายที่แบบ เข้ามาดูแลคุณ ผู้ชายก็อาจจะเป็นในลักษณะของพลังงานของ เขาเรียกว่านารีอุปถัมภ์ก็ได้นะครับไพ่ความคืบหน้าบอกถึงอะไรนะครับ ก็คือบอกถึงชีวิตของคุณก็ดำเนินไปตาม step ของมัน มีโอกาสได้รับสิ่งดีๆนะครับ มีการขยายตัวออกไปของชีวิตของงานของธุรกิจของคุณก็ได้ที่อาจจะมีแบบ เฮ้ย ฉันจะผลิตสิ่งนี้เพิ่มเติม ฉันจะทำสิ่งนี้เพิ่มเติมหลายอย่างนะครับ ใน ใน dream board ของคุณก็ได้นะครับ หรือมันอาจจะเป็นคนที่แบบอยากจะมีงานไปสมัครงานนะครับ หรือ มันอาจจะบอกถึงการออกไปทำงานหรือการขยายงานของตัวเองก็ได้นะครับ บางคนอาจจะเป็นเริ่มโครงการใหม่ๆนะครับ ที่ยังไม่ได้ดำเนินการ แต่ก็คือในปีหน้ามีการดำเนินการ เอาโครงการเก่าๆมาปัดฝุ่นให้มันเป็นไปตามรูปแบบนะครับ การเงินของคุณเนี่ยต้องบอกว่าการเงินของคุณดีนะ กระแสการเงินดูทิศทางการเงินดี มีเงินสร้างเนื้อสร้างตัว มีเงินลงทุน มีเงินออมอย่างต่อเนื่อง เปิดโอกาสในการลงทุนในช่องทางใหม่ๆนะครับ ในลักษณะประมาณนี้ ความสัมพันธ์ของคุณมันก็คือ ถ้าคนโสดมีคนเข้ามา มันก็คือเรียนรู้กันไปเป็นขั้นเป็นตอนอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ ไพ่ไปเนี่ยเข้าสังคมคือเจอเพื่อนฝูงพูดคุยนะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ หรือคุณอาจจะไปแบบเข้าคอร์สที่ไปเจอคนที่ชอบในแนวเดียวกันอะไรแบบเนี้ยก็ได้นะครับ ดูใช้ชีวิตแบบเข้าสังคมมากขึ้นในปีหน้านะครับ เที่ยวมากขึ้นด้วย มีเงินเพิ่มมากขึ้น หรือซื้อของแต่งตัวอะไรแบบเนี้ย ให้ของขวัญเล็กๆกับตัวเองก็ได้นะครับ ให้ของขวัญความสำเร็จกับตัวเองอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ความใจดีนะครับ ตรงนี้อาจจะพูดถึงการแบ่งปันนะครับ การช่วยเหลือผู้อื่น ความเห็นอกเห็นใจ การทำบุญ การทำทาน การแจกจ่ายสิ่งที่คุณมี การแบ่งปันองค์ความรู้ที่คุณมี เงินที่คุณมีออกไปสู่สังคมอะไรแบบเนี้ย เป็นการให้คืนกลับสู่สังคม แล้วคุณก็จะได้รับกลับมายิ่งมากขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้เลยสำหรับชาวราศีตุลก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ